ขอต้อนรับเข้าสู่ Coffee Shot Podcast รวมทุกเรื่องกาแฟในช็อตเดียวครับ แล้วก็ใน EP นี้จริงๆ ต้องบอกว่าไปเห็นคอมเมนต์มา 20 ชั่วโมงที่แล้ว CEO to CEO มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆเจ้าของกิจการด้วยกัน และถ้ามีโอกาสอีกครั้งจะไม่ทำพลาดในฐานะผู้ประกอบการ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดถึงแต่ละคอมเมนต์ละกันที่เขามาบอกกัน แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่า ในมุมมองของผมมองยังไงกับแต่ละประเด็นบ้าง รวมถึงประเด็นไหนที่ขยายความได้เพิ่มเติมเรามาเริ่มกันเลยครับ
อันแรกอะไรครับพี่อมเขาบอกว่า ลูกค้าใหม่ทำให้เราอยู่ได้พี่อมแต่ลูกค้าเก่าทำให้เราอยู่รอดครับ
ถูกต้องก็ถ้าในมุมมองของพี่คือคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าลูกค้าเก่าก็คือซื้อไปแล้ว การ repeat order อ่ะมีน้อย แต่จริงๆต้องบอกว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะ เพราะหนึ่งการทำธุรกิจที่success ที่สุดก็คือการสะสมลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าดียังไง ลูกค้าเก่าเนี่ยใช้งบการตลาดน้อย ลูกค้าใหม่ถ้าอยากให้เขากว่าจะรู้ถึงตัวตนเรา เราต้องยิง ad สร้าง awareness ก่อน ให้เขารู้ ถึงการมีตัวตนของเรา การทำคอนเทนต์เพื่อให้เขาเกิดการตัดสินใจ อันนี้คืองบประมาณในการทำการตลาดรวมถึงการสร้าง conversion การปิดการขาย ฉะนั้นเนี่ยควรโฟกัสลูกค้าเก่า แล้วก็หลาย ๆ แผนกในตอนนี้เริ่มมีแผนก CRM แล้ว ซึ่ง CRM เนี่ยมันย่อมาจาก Customer Relationship Management การบริหารจัดการลูกค้า ซึ่งใช้โปรแกรมก็ได้ใช้manual ก็ได้ แต่ว่าควรจะมีการทำ CRM อย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาลูกค้าเก่า แล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ยบางทีนะ อาจจะเป็นคนบอกต่อลูกค้าใหม่โดยที่ไม่ต้องเสียเงินยิง ad แม้แต่บาทเดียว
แบรนด์ loyalty อะฮะ
ถูกต้องบอกให้ไงว่าเฮ้ยซื้ออันนี้อ๋อซื้อเครื่องชงกาแฟมาซื้อกับที่นี่ดีกว่าดูแลดีคริสดีเออทุกอย่างดีอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเสียเงินเลย
โหเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องจริงก็มีคนทำแบบนี้ด้วย
เรื่องจริง ใช่ไหม
โอเคอะ
อ่ะต่อครับมา
บอกว่าไปในสนามที่เราถนัดพี่โอมไม่ต้องจับทุกอย่างที่ถ้าคนอื่นทำแล้วรวยก็ได้
คือหมายความว่าไปในสนามที่เราถนัดแล้วก็ไม่ต้องจับทุกอย่าง
ที่คนอื่นทำแล้วรวย
คือใน way ของการธุรกิจอะบางทีอะเวลาเราทำงานเนาะทำเงินเรา manage หลาย ๆ อย่าง เราก็จะมองว่าอันนี้ก็โอกาสว่ะ อันนี้ก็อยากลงทุน อันนี้ก็อยาก invest อันนี้เห็นเขารวยอยากทำบ้าง แต่จริงๆอะคนเรามันมีความถนัดไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าเราอาจจะไม่ต้องทำพร้อมกัน 5 อย่างก็ได้ อาจจะทำอย่างเดียวแล้วมันสามารถสร้างยอดขายมากกว่าอย่างอื่น 10 เท่าก็เป็นไปได้ ฉะนั้นการเริ่มต้นธุรกิจอะสิ่งนี้ถ้าพี่scope ในความหมายพี่คือการโฟกัสบางสิ่งบางอย่างก่อนที่เรามีความถนัด และเราสามารถทุ่มเทกับมันได้จริง ๆ แล้วพอต่อยอดจนเราเริ่มมีทีมงานที่แข็งแรง ทีมงานที่พัฒนา business ได้อันเนี้ยค่อยไปโฟกัสหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ฟัง report ในแต่ละสัปดาห์ก็พอครับ
เร็วมากทำธุรกิจให้เหมือนเล่นการเล่นโป๊กเกอร์พี่โอมว่าไหนควรลุยไหนไม่ควรลุย
อ่า
อันไหนคนรู้ว่าเราลบทุกครั้งไม่ได้ชนะทุกครั้งนะอาจจะแพ้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โป๊กเกอร์มันจะมีศัพท์หนึ่งที่เรียกว่า all in กับช่วงจังหวะที่ควรหมอบ ช่วงจังหวะที่ควรดูสถานการณ์ คือการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันเอามาปรับใช้กับธุรกิจได้ดีครับ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราเปิดไพ่สองใบในมือเราเปิดสามใบเนี่ยมันเหมือนกับเราก็ต้องจ่ายเงินค่าโต่งถูกป่ะบางอย่างอะธุรกิจอะมันต้องมีการ invest กับสิ่งใหม่ๆบ้าง แต่สุดท้ายถ้าไม่ใช่อะอย่าทู่ซี้ อย่าดันทุลังหมอบได้ก็ต้องหมอบ สถานการณ์ไม่ใช่ธุรกิจไม่ดี คู่แข่งอย่างงู้นอย่างนี้ซัพพลายเออร์ supply chain มันไม่สอดคล้อง อันเนี้ยหมอบได้ต้องหมอบ แต่บางจังหวะครับ all in ได้ต้อง all in คือมันมาแน่ มันใช่แน่ๆ ธุรกิจนี้มันสร้างรายได้ให้เราแน่ๆ แล้วจังหวะนี้เป็น timing ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่เอาจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจังหวะนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหม อันนี้คือต้อง all in แต่ว่าต้อง all in โดยมีประสบการณ์นะ ว่าไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันใช่จริงๆไหมสองการ all in เนี่ยถ้ามี Data ประกอบขึ้นด้วยเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจข้อมูลต่างๆ มันทำได้ง่าย แล้วก็กลับมาข้อแรกทำทีละอย่าง ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะ all in 5 อย่างแล้วไม่โฟกัสอะแม่งเจ๊งนะ ฉะนั้นควร all in ในสิ่งที่เราถนัดครับ แล้วก็จังหวะที่มันใช่
เขาแวกกันนี้อันนี้ซื่อสัตย์กับลูกค้าให้มากๆอาจจะไม่รวยอู้ฟู่แต่เขาไม่มีทางตกอับครับผม
จริงๆมันก็คือเรื่องจริยธรรมพื้นฐานเลยเนาะกับการขายของอันนี้ออกไหมคือการขายของดี ขายของคุณภาพอะมันทำให้เราอะอยู่ได้ในระยะยาว คือยืนระยะได้ในระยะยาวมากกว่า บางคนอะขายของแบบตีหัวเข้าบ้าน คือขายแพงครั้งเดียวจบ แล้วก็ไม่เน้น service ไม่เน้นอะไร สุดท้ายอะคุณก็ต้องธุรกิจแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆ หาลูกค้าใหม่ขายแพงตีหัวเข้าบ้านไม่ซื่อสัตย์กับเขาเอาของไม่ดีให้เขาฉะนั้นอะขายของดีครับขายแพงไม่เป็นไร แต่ว่าขายของดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับเขา
CEO ไม่จำเป็นต้องขับรถสปอร์ตครับผม
เออจริง <laughs> จริงๆต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของคนมองว่า CEO มันก็จะมีหลายเลเวลนะรายได้หลายแบบเนาะคือพี่มองว่าอันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลละกัน ความชื่นชอบ บางคนก็ทำธุรกิจได้ไม่นานนะครับทำธุรกิจได้ 2-3 ปี มีรายได้เดือนหนึ่งอาจจะประมาณ 3 ล้านบาท 5 ล้านบาท พอมี 3 ล้านบาท 5 ล้านบาท สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรรู้ไหมไลฟ์สไตล์ กล้าใช้กล้าจ่ายกล้านู่นกล้านี่มากมากขึ้น CEO พี่มองว่าสิ่งที่คุณต้องทำนะ เป็นหน้าที่ CEO นะไม่ได้ขับรถสปอร์ตแต่เป็นการหาเงินกับหาโอกาส อย่างแรกคือคุณต้องหาเงินอยู่แล้วแหละ ช่องทางการหาเงินมีอะไรบ้าง สร้าง channel ใหม่ๆ ขุดลำคลองใหม่ๆ แยกไข่ในตะกร้า พัฒนาทีมงาน 2 คือการหา solution ใหม่ๆ คือการหา connection การหาโอกาสทางธุรกิจอันนี้สำคัญ ซึ่งถามว่ารถสปอร์ตบางทีแบบรถมูลค่าสูงๆ มันช่วยเพิ่ม connection ได้ไหมจริงๆ พี่มองว่าหลายคนจะบอกว่าซื้อรถแพงเพราะต้องติดต่อ connection จริงๆเขาไม่ได้มาซื้อของของมึงเพราะมึงขับรถสปอร์ตนะหรือมาจ้างงานเราหรือ connection กับเราเขาอาจจะดูว่าไอ้ภาพลักษณ์มันดูดีมันดูรวย แต่สุดท้ายเวลาคนที่จะมา connection อะไรกันอ่ะ มันมักจะมีอะไรที่มันแลกเปลี่ยนสมเหตุสมผลเหมือนพี่อยากไปได้อะไรของเป้อะถ้าเป้ขับรถสปอร์ตอย่างเดียวแต่เป้ไม่มีความรู้เลย หรือเป้ไม่มี synergy ที่ธุรกิจจะมา partner กันได้พี่ก็ไม่เอาเป้นะถูกไหมสุดท้ายความสามารถความเก่งอันเนี้ยต้องมาก่อน แล้วก็การใช้เงินซื้อสปอร์ตอย่างเดียวบางที ถ้าเราไม่ได้วางแผนเรื่องของ cash flow รายได้เราสมมุติว่าเดือนหนึ่งรายรับ 5 ล้าน มันอาจจะไม่เป็น 5 ล้านตลอดไปไง อีก 2 ปีมันอาจจะเหลือล้านสี่ล้านสองทำไงตอนนั้นน่ะไลฟ์สไตล์มึงไป100 ล้านแล้วอะไลฟ์สไตล์มึงขับปอร์เช่ไปแล้วมึงจะกลับมาได้ไหมอะนึกออกไหมฉะนั้นพี่มองว่าถ้าส่วนตัวพี่อะพี่ขับรถยาริสมา 5 ปี ก็คือตั้งแต่ธุรกิจแบบ 20 40 80 ล้าน คือขับแค่ยาริสอย่างเดียว แล้วเพิ่งมาซื้อเอาผ่านเพื่อตอนที่มีลูก2คนแค่นั้นเองก็คือพอแล้ว แล้วก็ไม่ได้ติดเลยว่าเฮ้ยต้องขับรถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีครับ
โอเคอันนี้คล้ายๆกับที่ผมพูดเลยของเลยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบโตอย่านำพาชีวิตด้วยความอยากความโลภให้ดำเนินงานไปตามหน้าที่เติบโตบน process ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบมีให้ไวที่สุดพี่อมแต่มีให้นานที่สุดดีกว่า
จริงๆมันก็ถ้าถามตามหลักการในการ play safe อ่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ แต่ว่าสไตล์การบริหารของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้บริหารในยุคพ่อแม่เราอ่ะเขาก็จะค่อยๆสร้างตัวมาทั้งชีวิต ค่อยๆทำค่อยๆสร้างความมั่นคง ส่วนการทำธุรกิจในสไตล์ของคนรุ่นใหม่ ก็จะเน้นแบบผลลัพธ์รวดเร็ว แล้วก็ต้องบอกว่าทุ่มเทในการทำงานเพื่อให้มันแบบได้ผลอย่างเร็วที่สุดอ่ะอันนี้คือต้องบอกว่ามันแล้วแต่สไตล์แล้วกันเนาะซึ่งมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแหละว่าเราต้องการจุดประสงค์ยังไง แต่พี่มองว่าการมองเป้าหมายระยะยาว ไม่ว่าคุณจะอยากสำเร็จเร็วก็ตาม แต่ควรจะคิดว่ายืนระยะได้ยังไงอ่ะดีที่สุด ฉะนั้นการสำเร็จเร็วในวันนี้อาจจะมีรายได้เข้ามาเยอะ success ภายใน 2-3 ปี แต่มันก็ไม่ได้การันตีนี่ว่าอีก 10 ปีธุรกิจคุณจะอยู่ได้ ความยั่งยืนของธุรกิจคืออะไร sustain ยังไง จะสามารถมอบ career path ให้กับทีมงานยังไง องค์กรจะไปยังไงต่อ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่า ฉะนั้นการทำธุรกิจครับไม่ว่าจะมองระยะยาวคือค่อยๆเติบโต หรืออยากเติบโตระยะสั้นก็ตาม ควรจะมองว่าอีก 5 ปีอ่ะเราจะมาอยู่จุดไหน ในการธุรกิจอีก 10 ปีอ่ะธุรกิจเรามันจะ run ต่อไปยังไง หรืออีก 15 ปีถ้าไม่มีเราแล้วธุรกิจมันสามารถเติบโตไปในทิศทางไหนได้บ้าง อันนี้พี่มองว่าก็ควรจะมองระยะยาวครับ
อ่ะเรียนดูดวงเพิ่มด้วยอีกหนึ่งศาสตร์เพื่อเอาดูดวงตัวเองจะได้ไม่โดนหลอก
<laughs> อันนี้ no comment ว่ะอันนี้แบบ ไม่รู้อ่ะพี่มองว่าดวงมันก็เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่คนเชื่อก็เชื่อเนาะหลายคนก็จะบอกว่าดูฤกษ์ก่อนค่อยจะทำแต่สุดท้ายพี่มองว่าแม่งดูเริ่มดีกว่า เริ่มดีกว่า ไม่ต้องเลิกละ ถ้าจะเปิดร้านเนี่ยพี่มองว่าก็ เอาตรงๆอ่ะพี่เป็นคนที่กลางๆแล้วกันบาง moment อ่ะก็โอเคก็เชื่อก็ฟังก็มู แต่สุดท้ายพี่มองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะส่งเสริมเล็กๆน้อยๆอย่าไปโฟกัสเยอะโฟกัสแค่งานที่ทำอ่ะถ้าทำในสิ่งที่ใช่คนที่ทำอ่ะใช่ทีมงานใช่ ยังไงแม่งก็ปังต่อให้ฤกษ์ไม่ดีแม่งก็เกิด
เจ้าของกิจการควรมีพื้นฐานการเรียนรู้เรื่องบัญชีและภาษีด้วยครับ
ครับ อันนี้เห็นด้วยครับ ก็คือเรื่องของบัญชี 101เลยเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ใครไม่มีความรู้เรื่องภาษีเสียเปรียบมาก คือเสียเปรียบคนที่มีความรู้กว่าเยอะจริง ๆ การหักลดหย่อนภาษี ภาษีส่วนบุคคล ภาษีนิติบุคคล ค่าใช้จ่ายยังไง คืออาจจะไม่ต้องรู้ลึก แต่คุณควรรู้พื้นฐาน แล้วก็วันหนึ่งพอมันโตมาก ก็อาจจะจ้างพนักงานมาคนหนึ่งที่มาดูเรื่องบัญชีแล้วก็โฟกัสมากขึ้น ทุกวันนี้พี่บอกเลยว่า CEO หลาย ๆ ที่เนี่ยมักจะแบบ โอเค รู้คนเดียว แต่ทีมงานอะโตไม่ทันณสมัยเนี้ยอาจจะต้องให้ทีมงานในแต่ละฝ่ายอะมีการเรียนรู้เพิ่มเติม เช่น ฝ่ายบัญชีต้องไปเรียนเพิ่มไหม HR ต้องไปเรียนเพิ่มไหม มันมี tool มีเครื่องมืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้การทำงานง่ายขึ้น อันเนี้ยคือต้องพัฒนาไม่ใช่แค่ด้านบัญชีแต่ทุกด้านครับ แต่บัญชีก็คือเป็นกระแสหลักที่สุดแหละ ถ้าพี่มองก็คือในร่างกายคือเส้นเลือดใหญ่ ถ้าบัญชีขาดเมื่อไหร่คือแม่งซีแง่แขได้เลย
โอเคครับอยากซื้อออฟฟิศก็ไปเช่าเอา
อย่าซื้อออฟฟิศ ให้เช่าเอา อันนี้คุณ CK มาเมนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อันนี้พูดเล่นพูดเล่นอ่ะอันนี้คือถ้าส่วนตัวเห็นด้วยมาก ๆ ในการเริ่มต้น เพราะว่าหนึ่งการซื้อออฟฟิศมันคือภาระ เพราะว่าหนึ่งแล้วแหละ คุณต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อ คุณต้องใช้เงินในการผ่อน แล้ว กี่ปีอะแล้วอนาคตจะขยับขยายจะย้ายออฟฟิศทำได้ไหมอะแล้วมันเป็นสินทรัพย์ที่บางทีมันอาจจะเคลื่อนไหวช้าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ช้า ถ้าวันนี้เป้ไปเห็นที่ที่หนึ่งแล้วสวยกว่าเดิมอยู่บางนาตราดอยากไปซื้อออฟฟิศใหม่แล้วออฟฟิศเดิมทำไง
เขา
ประกาศขาย <laughs> ไม่เอาดิภาษาละเออประกาศขายมันก็อาจจะใช้เวลาไง บางทีพี่มองว่ามันอยู่ที่ stage มากกว่า แต่ถ้าวันหนึ่งเราเริ่มเติบโตแล้ว เรามี cash flow ในมือเยอะ เราประเมินแล้วว่าการซื้อมันคุ้มกว่า อันนั้นก็ค่อยซื้อครับ แต่ในช่วงแรกอ่ะการทุ่มเงินไปซื้อออฟฟิศและสุดท้ายคือธุรกิจมันขาดกระแสเงินสด หรือว่ามันเป็นภาระก็อย่าไปซื้อ ฉะนั้นสั้นๆ อะไรเป็นภาระอย่าเพิ่งซื้อครับ เช่าก่อนได้ เช่าก่อนยิ่งดีค่ะ
โอเคฮะ CEO ไม่ต้องทำเองทุกอย่างแต่ต้องรู้ทุกอย่างพี่ยมแล้วก็ใช้เวลาไปทำในสิ่งไม่สำคัญกว่า
ถูกต้องคือการให้ priority แหละว่าความสำคัญในการเรียงคืออะไร แต่ละคนแต่ละหน้าที่มีความสำคัญหมดนะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่ว่าสำคัญแตกต่างกัน บางคนทำ CEO เนี่ยไปทำในสิ่งที่ มันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะควรจะไปไล่ priority คือ 1 สร้างโอกาส 2 หาเงิน คือพี่มองเลยว่าการทำธุรกิจอ่ะมันจะมีหลาย stage เนาะ stage แรกคือ survive คือการเอาตัวรอดในธุรกิจทำไงก็ได้ธุรกิจมันอยู่ได้ ใช้ท่าไม้ตายท่าไหนท่ายากท่าง่าย ยืดหยุ่นได้ต้องทำหมด อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องทำพอถึง stage หนึ่งที่เราเริ่มแบบโอเค ทุกอย่างมันเริ่มนิ่งแล้วมัน settle แล้วเราก็ไปทำในสิ่งที่เราควรจะทำฉะนั้น CEO อย่าลืมหน้าที่ตัวเองเขียนแปะไว้เลยฮะหาเงินหาโอกาส 2 อย่างครับสำคัญที่สุดแล้วก็ 3 คือถ้าทำได้ก็คือสร้าง culture แล้วก็สร้างระบบให้กับงานของเรามันก็ทำให้ทุกอย่างมัน run ได้อย่างดีนั่นเอง
โอเคครับอย่าเมาค้างไปทำงานครับ
จริง
<laughs> เขียนจริงๆ
ผมไม่เคยเมาค้าง เพราะวันนี้ผมมี FOD
เฮ้ยตัวสปอนเซอร์เข้า แล้วกินจริงด้วยนะ
คือจริงด้วยคืออย่างนี้คือการที่เราเมาค้างอ่ะมันเหมือนกับเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าเมื่อคืนเราสนุกสุดเหวี่ยงกินเหล้ากันแบบตี 3ตี 4หมายความว่ามึงใช้เวลาของพรุ่งนี้ไปแล้ว
นะฮะ
พรุ่งนี้มันก็เลยต้องนอนติดเตียง หรือบางทีไม่ติดเตียง มันก็แฮงก์อ่ะมันก็ไม่สดชื่นฉะนั้นอย่าเมาค้างเพราะทุกการตัดสินใจแม่งมีความสำคัญมาก และโอกาสตัดสินใจในบางครั้งมันจะมาในจังหวะที่มึงอาจจะไม่พร้อมก็ได้ ฉะนั้นทำไว้พร้อมไหมครับ
เอาตัวเองให้เคลียร์ๆก่อนเพราะฉะนั้นก็เลิกสักเที่ยงคืนกำลังดี
กำลังดี FOD เข้าได้แน่
แท้ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างครับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ต้องหาแผนสำรอง
ถูกต้องก็อย่างที่พี่เคยบอกประจำแหละว่าทุกอย่างมันคือธรรมชาติ เม็ดพันธุ์เนี่ยไปซื้อมาดิเจียไตถุงหนึ่ง2,000เม็ดมันก็ต้องมีเม็ดที่มันแบบไม่ขึ้นไม่เกิด ฉะนั้นทุกอย่างมันคือธรรมชาติเลย มันอาจจะมีสิ่งที่เป็นไปตามที่คิด ดีเหมือนที่คิด แย่กว่าที่คิด ทุกอย่างมันมีหมดก็ต้องหาแผนสำรองต่อไปนั่นเองครับ
แบ่งกำไรที่ได้ไปต่อยอดและขายขยายธุรกิจเพิ่มครับ
ถูกอันนี้เห็นด้วยมากๆ ถ้าในมุมมองพี่แล้วพี่แชร์ให้คนที่ใหม่ ๆ เข้ามาเนาะพี่บอกเลยนะว่าการธุรกิจในยุคนี้นะ all in กับสิ่งใหม่ๆ ตัวเองอะใช้เงินน้อยๆ คือเวลาเราทำงานใช่ไหมสมมุติว่าช่วงนี้ดี เรามีเงินเข้าบริษัทเยอะ อย่าเอาเงินไปเปย์อย่างอื่น กระเป๋ารถบ้านอะไรที่มันฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นคือใช้ให้น้อย แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปทุ่มกับธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เห็นเงินเลยในช่วง 4-5 ปี 6 ปีก็ได้ในช่วงเริ่มต้น แต่ช่วงหลังๆอ่ะมันจะออกดอกออกผล เพราะว่ามันจะเริ่มสร้างตะกร้าใบใหม่ของเรามากขึ้น ธารน้ำของเราที่เป็นรายได้อะมันจะเริ่มใหญ่ขึ้น มันจะเริ่มมีน้ำธารน้ำย่อยที่ 1 2 3 4 5 เข้ามาหาเรามากขึ้น การที่เราจะขุดคลองเรื่อยๆอ่ะการที่เราจะซื้อตะกร้าใบใหม่มันใช้เงินหมดเลยนะเว้ย ฉะนั้นเนี่ยควรจะเอาเงินที่ได้จากกำไรไปใส่กับธุรกิจที่มันใช่ แต่จะรู้ได้ไงว่ามันใช่หรือไม่ใช่ บางทีอาจจะต้อง invest บ้าง แต่อะไรที่มันไม่ใช่ต้องคัดออก อะไรที่ใช่ต้องดึงเงินเนี่ยไปทุ่มกับมันหรือ all in เข้าสู่หลักโป๊กเกอร์เมื่อกี้เลย
วินัยโคตรสำคัญแบ่งเวลาให้ดีเวลามีค่าที่สุด วางแผนรายปีรายเดือนรายวันว่าจะทำอะไรบ้าง
จริงครับสำคัญที่สุดในเรื่องของการมีวินัย แล้วก็ความสม่ำเสมอ พี่มองว่าคนที่ success กับคนที่ไม่ success แล้วก็ CEO ที่ดีกับ CEO ที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะสิ่งที่ต่างกันคือความมีความเสมอต้นเสมอปลาย หลายครั้งอะเราดูในคลิปเหล่านี้อะเช่นคลิปนี้หรือเราฟัง podcast หรือเราอาจจะไปเรียนคอร์สมาพี่เชื่อว่าตอนที่เราเรียนมา เราฟังอะไรดีๆมาเราจะมีไฟ แม่งกูต้องทำให้ได้ กูต้องเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ สุดท้ายอะแม่ง feel good แค่ตอนนั้น แต่พอกลับมาบ้านแม่งหนังสือไม่เคยอ่านเลย ไม่เคยมาหาความรู้เพิ่มเติม อยากทำนะ แต่ไม่ได้ลงมือกับมันจริงๆ พี่มองว่าอันเนี้ยมันเรื่องของวินัย แต่สิ่งที่คนทำแล้วมัน success มากๆอะเขามีวินัยเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยฮะเขามีสมองเท่ากันเลยบางทีเนี่ยความสามารถเขาอาจจะน้อยกว่าเราด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาทำคือทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันทุกวันจนมันสะสม จนกลายเป็นวินัยจนติดเป็นนิสัย จนกลายเป็นสันดาน และเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆ จนเขาเก่งแล้วก็ success นั่นเอง
อย่ายุ่งกับคริปโตครับ
ครับก็บอกคริปโตมันก็เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่มาแรงแหละ แล้วก็หลาย ๆ คนก็สามารถสร้างรายได้กับมันได้เยอะมาก ๆ หลายประเทศเช่นภูฏาน เขามีกองทุนคริปโตนะที่เขาเริ่มขุดเหมืองกันจริงจังนะ ทุกวันนี้ความมั่งคั่งเขาเยอะนะ อันนี้คือข้อดีของเขา แต่ข้อเสียบางอย่างพี่มองว่าบางคนที่เป็น CEO แล้วมาลงมาเล่นคริปโตอ่ะขาดความรู้ คือแค่คุณโฟกัสงานในหน้าที่ในบริษัทอ่ะมันก็เยอะมากๆจนไม่ไหวแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งคุณจะมาเล่นคริปโตโดยที่คุณแบบขาดเวลาในการโฟกัสขาดการเรียนรู้มันอ่ะแล้วหวังว่ามันจะเติบโตสุดท้ายกลายเป็นแบบขาดทุนมหาศาลอันนี้ก็มีเยอะนะฉะนั้นต้องดูไว้ทั้งสองมุมแล้วกันแล้วก็พี่มี mindset อย่างหนึ่งแล้วกันก็คือว่าการเทรดคริปโตอ่ะ เราต้องการกำไรที่มันมากกว่าหุ้นพื้นฐานปกติหรือการลงทุนในสินทรัพย์อื่นถูกไหมการลงทุนทั่วไปอ่ะโอเคปีนึงได้10% 15% 20%ที่ถือว่าเก่งแล้วแต่คริปโตสามารถสร้างแบบ100%ได้ภายในไม่กี่เดือนหรือไม่กี่วันอันนี้มันจึงหอมหวนให้คนส่วนใหญ่อ่ะเข้ามาทำแต่คุณอย่าลืมนะว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่อ่ะมันก็เหมือนการเทรดอย่างหนึ่งนะแล้วมันเป็นการเทรดที่เรามีความรู้มากๆในสินค้านั้นทุกวันนี้ถามว่าคุณรู้จักเหรียญ บิตคอยมากน้อยแค่ไหนคุณรู้จัก Ethereum มากน้อยแค่ไหนคุณรู้จักเหรียญหมูเด้งคุณรู้จักเหรียญ Bitkub มากน้อยแค่ไหนถ้าคุณรู้จักมันดีแล้วคุณเข้าใจมันดีคุณบริหารการความเสี่ยงได้ในการลงทุนอันนี้มันก็ดีไปแต่ถ้าวันนี้คุณเห็นชาวบ้านเขาเข้าแล้วกำไร1ล้าน2ล้านแล้วคุณกระโดดเข้าไปอ่ะบางทีคุณมาลงกับธุรกิจคุณดีกว่าคุณซื้อของมาขายคุณได้กำไรอาจจะ 50% ภายใน3เดือนก็เป็นไปได้นะฉะนั้นอ่ะมาลงทุนกับธุรกิจของเราอ่ะให้เรามีความเข้าใจมากกว่าและถ้าวันหนึ่งอ่ะเรามีเวลาในการโฟกัสมากขึ้นจะไปเล่นคริปโตจะเป็นอะไรได้ก็ดีบางคนเนี่ยเห็นคนส่วนใหญ่แล้วเกิดความโลภแล้วก็ลงไปเล่นสุดท้ายเงินส่วนตัวหมดไม่พอไปดึงเงินบริษัทมาอีกเพราะหวังว่าจะถอนทุนคืนอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่และกระทบในวงกว้างกับบริษัทด้วยนั่นเอง
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจใครครับบางคนที่ก๊อปสินค้ายังยิ้มหัวเราะและกอดคอเราอยู่เมื่อวานแท้ๆเลย
ใช่ก็ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรตลอดไปแล้วกันแล้วก็ความลับธุรกิจอ่ะ ไม่ต้องพูดกับใครเยอะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่เป็น CEO เนี่ยจะมี2แบบคือ introvert กับ extrovert บางคนก็จะออกสังคมเยอะออกสังคมได้แต่บางทีการพูดอะไรอ่ะบางทีเราเจอคนวันนึงเป็น10คนเลยนะบางคนเป็น CEO เจอคนแบบ40-50คนต่อวันเนาะฉะนั้นเนี่ยบางทีเจอแค่ผิวเผินครั้งสองครั้งเนี่ยเราไม่รู้นิสัยใจคอแท้จริงของเขาบางทีก็อาจจะเป็นศัตรูที่ถือมีดเล่มเบ้อเร่อมาเลยก็ได้พร้อมแทงข้างหลังฉะนั้นการพูดอะไรก็ระมัดระวังคำพูดไว้เพราะสิ่งที่คุณพูดมันหมายถึงความเสี่ยงขององค์กรนั่นเองแล้วก็เน้นทำมากกว่าปฏิบัติให้มันเกิดผลลัพธ์จริงๆแล้วกันแล้วก็ความลับธุรกิจก็พยายาม save ได้ save ครับ
ธุรกิจควรมีผู้บริหารครับอย่ามีแต่ manager ตอนนี้แต่ละฝ่ายหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ manager หน้าที่เขาคือ manage แหละ manage เนาะแต่ว่าผู้บริหารคือคิด solution ใหม่ๆคิด direction ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารด้านการเงินควรใช้เครื่องมือทางการเงินอะไรควรใช้เงินจากสถาบันไหนบริษัทเรากำไรขาดทุนยังไงเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันควรจะมีคนที่ดูแลเรื่องนี้แล้วก็กำหนดนโยบายออกมาว่าควรจะทำยังไงต่อหรือผู้บริหารที่เป็น CEO หรือ C level เรื่อง Marketing อันนี้คือสำคัญมากๆในการสร้างความเติบโตพี่มองว่าระดับ Management เนี่ยคือจัดการให้ Operation มันดีและมันคงอยู่แต่ว่าการที่มีผู้บริหารเนี่ยก็ทำให้บริษัทเนี่ยมัน growth และมันเติบโตขึ้นได้ครับ
โอเคครับคนนี้เดือดเลยเขาบอกว่าประเทศไทยอะทุกวันเนี้ยวงการฟอกเงินและธุรกิจสีเทามันเยอะมากต่อให้ธุรกิจเราลีนยังไงก็ตามอะสินค้าเรายังไงก็ตามจะมีคนที่เอาขายถูกกว่าเราได้เกือบไปครึ่งครึ่งอยู่ดี
จริงครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง คือมันเป็นความผิดพลาดและมันเป็นความล้มเหลวของนโยบายภาครัฐในบางอย่างละกันที่มองว่าคนที่ทำถูกต้องมีเยอะ สินค้านำเข้าถูกกฎหมาย เสีย VAT ครบถ้วน เสียภาษีนำเข้า 10 15% 30 40%ถูกต้อง เสียเงินให้รัฐบาล บางอย่างต้องไป declare กับสมอ ต้องไป declare กับกรม ต่างๆ กรมป่าไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันเยอะแยะมากมายส่งตรวจแลบ ต้นทุนในการบริหารเขาสูงครับ แต่ว่าบางทีบางบริษัทเนี่ยที่ทำสีเทาสินค้าก็มุดดินมาเลย เช่นต้นทุน10 บาท ไม่จ่ายภาษีนำเข้า ไม่จ่าย VAT ไม่เสียค่าตรวจ ไม่มีค่า declare ต้นทุนมันห่างกันครึ่งๆเลยอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือพี่มองว่าพอมาถึงปลายทางผู้บริโภคอ่ะผู้บริโภคเขาก็มี2ตัวเลือกแหละหนึ่งซื้อในราคาสมมติ 10 บาทกับ 13 บาท ซึ่งบางคนอาจจะซื้อ 13 บาท เพราะว่ามั่นใจในการบริการและคุณภาพมากกว่า แต่บางคนก็ไปเลือก 10 บาท ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียเปรียบแหละ กับคนทำธุรกิจถูกต้อง ก็อยากจะบอกทุกคนครับว่ายึดใน way ที่มันถูกต้องต่อไปครับ อย่าไปทำในเรื่องที่มันไม่ดี เพราะสุดท้ายอ่ะถ้าเราอยากจะโตจริงๆนะ อยากจะรักษาความยั่งยืนอ่ะยังไง way ที่ขาวสะอาดและถูกต้องอ่ะมันเป็น way ที่มันมีเกียรติกว่า แล้วมันก็เป็น way ที่ทำให้เราแบบสามารถยืนระยะได้ แล้วก็อนาคตเราไม่ต้องกังวลเรื่องของกฎหมายอ่ะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะหน่วยงานของรัฐก็ต้องทำอะไรได้แล้วอ่ะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรักษาคนที่เสียภาษีให้กับประเทศถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยอยากให้รัฐทำอะไรสักอย่างผมเข้าใจฮะจับมือกัน
โอเคครับลงทุนทุกครั้งเหลืออะไรไว้ให้ตัวเองเอาไว้ลุกในครั้งหน้าด้วย
การเก็บเงินไว้เผื่อแพ้อย่างนี้หรอ คือเผื่อนู่นนั่นก็เป็น mindset เขาก็ไม่ผิดหรอกสไตล์มันไม่เหมือนกัน
ล้มมากแล้วไม่ต้องเจ็บมากอ่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่ละกันว่าสไตล์ไหน ถ้าสไตล์พี่อ่ะพี่ก็จะมีการแบ่งเงินของบริษัทเผื่อฉุกเฉินสำรองสำหรับเผื่อธุรกิจเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเราก็จะมีของเรา แต่เราจะไม่ได้เผื่อแพ้แล้วลุกกลับมาใหม่ แต่เราจะเผื่อว่าเราจะใช้จัดการยังไงกับในสภาวะเช่นโควิดเราจะมีการจัดการยังไง แล้วก็ไอ้เงินทั้งหมดของบริษัทที่ทำมาหาได้ อาจจะบางเดือนได้น้อย บางเดือนได้มาก บางเดือนได้นิดเดียว เราจะเอาเงินตรงนี้ไป all in กับสิ่งที่มันใช่เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้นมา ถ้าเอาง่ายๆนะสไตล์พี่เป็นสไตล์ของการ all in ถ้าเป็นโบรกเกอร์นี่กูหมดตัวแต่แรก
ดีดีดี นะอ่ะเชียหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ช่างอย่ากู้เงินมาหาทำธุรกิจแต่ถ้ากู้มาขยายนี่โอเค
ใช่ คือการเริ่มธุรกิจด้วยการเป็นหนี้มันก็มีความเครียดแหละ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆจากเงินของเราก่อนดีกว่าครับ แล้วพอวันหนึ่งมันเริ่มโอเค เราเริ่มมีเครดิตกับทางสถาบันการเงินแล้ว พี่มองว่าอันเนี้ยค่อยกู้เพื่อขยายละกัน อาจจะไม่ได้ตอบแล้วไม่ถูกมีผิด100%เนาะ แต่การเริ่มด้วยการมีหนี้แล้วมาเครียดเนี่ยพี่มองว่าความเสี่ยงมันสูงมากครับ ฉะนั้นค่อยๆทำในสิ่งที่เล็กๆ ตามกำลังของเราอ่ะ อันเนี้ยปลอดภัยกว่า เออ ประมาณนั้น
CEO ควรหา CEO ที่ดีข้างกาย CEO คืออะไรฮะ
COO คือ Operation คือ Chief Operation Officer ก็คือคนดูในเรื่องของการ Operation ต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติว่า CEO คิด direction คิดแผนคิดกลยุทธ์ออกมา แต่สุดท้ายไม่มีใครไปจัดระเบียบหรือ Operation เหล่านี้มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ หรือการเกิดผลลัพธ์มันก็ไม่ดี หรือบางทีมันอาจจะเละไม่เป็นท่าก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความเป็นอยู่ลูกน้องสำคัญมากอย่าใส่ใจแต่ลูกค้าจนลืมเลยลูกน้องถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ่อยๆซื้อใจลูกน้อง ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลย
3 ขวดได้ไหมครับ
อุ้ยหกได้ไหม
เออได้ สิ่งสำคัญขององค์กรนะครับ ก็คือเรื่องของทีมงาน องค์กรจะโตไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีทีมงานที่ดีเลย แล้วก็ถ้าทีมงานไม่มีความสุข มีความเครียด มีความทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้การเติบโตมันยากครับ ฉะนั้นก็สำคัญเนาะ
โอเคครับเขาบอกว่าใครมีตัวแทนหรือหุ้นส่วนอ่ะอย่าเอาใจลงเล่นมากเกินไปเพราะว่าธุรกิจก็ยังคือธุรกิจพี่ยมไม่มีใครรักธุรกิจมากกว่าตัวเราเองอ่ะแบบธุรกิจของเราเองเงี้ย
คือต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างการทำธุรกิจกับความเป็นเพื่อนหรือ partner คือใจลงไปเล่นคือยังไงอะแบบสนิทกันมากจนแบบเรื่องทำธุรกิจไม่ถูกต้องแบบหลับหูหลับตาอะไรอย่างเงี้ยหรออันนี้ไม่ได้อะพี่มีเพื่อนหลายคนแล้วก็มีรุ่นพี่หลายคนที่คุยกันเขาก็จะบอกว่าไอตอนเริ่มแบบไม่ยากอะมันคือตอนที่จะเริ่มอะควรคุยกันด้วยว่าตอนเลิกควรเลิกกันยังไง นึกออกไหม
อ๋อเหมือนกรณีที่คนชอบบอกว่าห้ามอย่าทำธุรกิจกับเพื่อนเลยประมาณ
เออจริงๆมันทำได้แต่ว่าคือการทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยมันต้องบอกว่าทำไมต้องทำกับเขาอะ เพราะอะไรก่อนบางคนคิดว่าเป็นเพื่อนกันแล้วชวนกันมาทำเล่นๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทำคนเดียวดีกว่า
เริ่มไม่ได้อะ
มันก็ควรจะต้องมี synergy อะไรบางอย่างที่เขาเก่งแบบนี้เราเก่งแบบนี้แล้วมาช่วยกันหรือเขาลงเงินเราลงแรงอันนี้ใช่แต่อยู่ดีๆแบบเฮ้ยเป้อยากทำอันนี้มาทำกูไหม
เอาว่างว่าง
ว่างเหรอ
อะไรนะ
ก็ทำมาก็ทะเลาะกันสุดท้ายคือพอมาทำจริง กูทำเยอะมึงทำน้อยอย่างเงี้ย
อ่า
ทะเลาะกันอีกมันก็ไม่ใช่ไงฉะนั้นในการธุรกิจมันควรคุยกันให้ชัดเจนว่าเป้าหมาย purpose เรามีความต้องการจะไปถึงจุดไหน แล้วเธอทำอะไรฉันทำอะไร ในช่วงแรกการเริ่มต้นธุรกิจสิ่งที่ทำงานหนักคือ sales marketing พอวันหนึ่งมันเริ่ม มีลูกค้าในมือแล้วไอสิ่งที่มันจะหนักต่อก็คือ operation ฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่ดูเซลล์ก่อน ที่จะทำงานหนักเป้ก็จะว่างช่วงแรก ก็ต้องคุยเข้าใจกันไม่ใช่มาโกรธกันว่าทำไมไม่ทำงานเลยวะแล้วกูทำคนเดียวอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งพอเป้มาทำ operation หนักก็ต้องเข้าใจพี่นะหน้าที่พี่คือดูแลเคลียร์เขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องมาคุยกันฉะนั้นถ้าไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นเพื่อนสนิทกินเหล้าทุกวันแล้วชวนกันทำธุรกิจแม่งเจ๊งอย่าทำอะ
โอเคครับอันนี้เป็นของพนักงานเขาบอกว่าพนักงานฝากถึง CEO ความเห็นอกเห็นใจและให้โอกาสคือสิ่งที่ CEO ต้องมีต่อพนักงานเหมือนกันค่ะ CEO ทำงานเพื่อครอบครัวและอนาคตที่ดีพนักงานก็เช่นกันค่ะ
อืมอันนี้ก็ดีนะคือจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่ CEO ต้องมีคือมี empathy ความเป็นอกเห็นใจโต้เข้าใจกันอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบ ฟันขาดโชะในทุกอย่างแต่ว่าก็ต้องรับฟังเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงทำได้ไม่ดีทำไมถึง ไม่ตรงเวลา อันนี้ก็ต้องคุย แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำให้เหมือนอยากให้บอกให้พนักงานเข้าใจ CEO ก็คือว่า ในทุก การกระทำอ่ะ CEO เขาแบกทั้งองค์กรอ่ะเขาแบกพนักงานสมมติแบบ 40 คน ทั้งองค์กรเขาไม่ได้แบกแค่เราคนเดียว หรือเขาไม่ได้แบกแค่ครอบครัวเขาครอบครัวเดียว และเขาก็ยังแบกครอบครัวของทีมงานทั้งหมด อันนี้คือความรับผิดชอบใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สมมติแบบบางทีเขาตัดสินใจอะไร หรือเขาเด็ดขาดก็ต้องยอมรับว่าเขาต้องรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ แล้วก็มองภาพรวมขององค์กรเป็นหลัก อันเนี้ยก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ก็คิดแต่ก็เห็นด้วยนะว่า CEO ต้องมี empathy และความเข้าใจเป็นพื้นฐานแรก แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่จริง ๆ ไม่ดีจริง ๆ ต้องตัดจริง ๆ ก็ต้องใจเด็ดอะต้องตัดออก
อ่ะโอเคฮะดึงศักยภาพของพนักงานออกมาใช้ให้ถูกจุด
ใช่ครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพนักงานทุกคนเนาะหาจุดฮีโร่เขาให้เจอ บางคนเขาจะมีความเก่งในแต่ละด้านอ่ะ บางคนก็จะเก่งในเรื่องของกราฟิก บางคนก็ในเก่งในเรื่องการคิดคอนเทนต์ บางคนเก่งการเขียน storyboard บางคนเก่งในเรื่องของอีเวนต์อย่างเงี้ยให้ทำงานหน้าคอม ก็โอเคแหละ แต่พอออกอีเวนต์ไม่ฉายแววเฉิดฉายนึกออกไหมอะไรเหล่านี้คือ มันก็ต้องดูว่าสิ่งที่พนักงานคนนี้เก่งจริง ๆ แล้วเขาคืออะไร แล้วมันคือตำแหน่งงานที่เราต้องการในขณะนั้นไหม คือบางทีเนี่ยหน้าที่งานเราไม่ได้รับเขามาทำอะไรบางอย่างอย่างหนึ่งแต่อาจจะมาทำอย่างหนึ่งแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีความสามารถที่มันเก่งหรือ challenge ในบางเรื่องอ่ะก็ควรจะสนับสนุนเขาในเรื่องนั้นๆ เพราะยิ่งเราสนับสนุนในสิ่งที่เขาเก่งทำได้ดีมันก็ส่งผลลัพธ์หนึ่งก็คือบริษัทดีขึ้น ผลงานดีขึ้นสองคนทำก็happy ด้วย เพราะว่าเขาคือฮีโร่ของเราประมาณนั้น
โอเคฮะทุกสูตรที่เราคิดค้นไม่ได้ถูกปาก100%นะทุกสูตรที่เราคิดค้นเนี่ย
อันนี้คือหมายความว่าคนที่ทำธุรกิจของกินอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถูกปากของ100%นะครับเหมือนกาแฟที่พี่อมคั่วESG อาจจะแบบไม่ได้ชอบกันทุกคนนะ
คือไม่ทางหรอกที่เราจะเอาของไปขายทุกคนอ่ะคนเรากินกะเพรายังไม่อร่อยเหมือนกันเลยฉะนั้นอย่าไปคิดว่าทุกคนจะอร่อยเหมือนกันก็เข้าใจเรื่องธรรมชาติ คืออย่าให้คนส่วนน้อยที่ไม่ใช่ลูกค้าเรามาเปลี่ยน direction ของเรา บางทีเราทำมาดีทุกอย่างอ่ะบางทีบางคนมาเครียดเพราะคำติคำเดียว เช่นโหไปกินนะร้านเนี้ยเขาใช้อันเนี้ยอร่อยกว่านะ แล้วแม่งมาเครียด ต้องไปหาต้องมานู่นนี่นั่น แล้วสรุปกระทบกับวงกว้างธุรกิจหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยเรามีลูกค้าเป็นใครหน้าตาแบบไหน พฤติกรรมยังไง รักษาเขาไว้ให้ดีแล้วต่อยอดเขาให้เขากลับมาซื้อซ้ำเราไม่สามารถเอาลูกค้าทุกคนมาเป็นลูกค้าเราได้ ต้องยอมรับความจริง หลายคนกินสตาร์บัคอร่อย หลายคนกินสตาร์บัคไม่อร่อย หลายคนบอกว่าอเมซอนเป็นกาแฟที่ไม่อร่อยเลย แต่ทำไมทุกวันนี้ยังยอดขาย1 ล้านแก้ว ก็น่าคิดไหมฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสครับ หาลูกค้าเราให้เจอแล้วก็โฟกัสมันให้ดีก็พอ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ละกันกับ CEO to CEO หรือผู้ประกอบการถึงผู้ประกอบการละกันว่าอะไรที่คิดว่าน้องใหม่จะเข้ามาหรือคนที่ทำธุรกิจอยู่ ควรจะเรียนรู้จาก session นี้แล้วพบกันใหม่กับ Coffee Shot Podcast รวมทุกเรื่องกาแฟในช็อตเดียว EP หน้าครับ